สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองการ์ดในหัวข้อที่ว่า ความลับภายในใจของเขาคนนั้น ค่ะการดูดวงนี้นะคะ เป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ค่ะเรามาดูกันนะคะว่า เขาคนนั้นนะคะ คนที่คุณคิดถึงนะคะ เขามีความลับอะไรนะคะ ที่เก็บซ่อนไว้อยู่ในใจนะคะ แล้วคุณไม่ไม่รู้นะคะ ค่ะขออนุญาตดูนะคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ อาจจะมีการสลับพลังงานกันได้นะคะ อาจจะเป็นพลังงานของคุณเองก็ได้นะคะ เด็กเหรียญ จะติด King of Chalice เจ็ดถ้วย The Empress ความรู้สึกของเขานะคะ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีตัวเลือกเยอะนะคะ เจ็ดถ้วยนะคะ หรือว่าตอนนี้เขาอาจจะคิดมากมายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะ เขากำลังชั่งตวงความรู้สึกของเขาอยู่นะคะ จะติดนะคะ เหมือนกำลังตัดสินใจนะคะ ในความรู้สึกหรือในความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ได้นะคะ เขามีความรักความรู้สึกดีให้กับคุณนะคะ ราชาถ้วยนะคะ เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณได้นะคะ เป็นเด็กนะคะ อายุน้อยกว่าคุณ หรือว่ามีความเป็นเด็กอยู่ในตัวนะคะ เอ่อ เขาแอบมองคุณอยู่ แอบส่องคุณอยู่นะคะ ดูคุณอยู่ แล้วก็ชื่นชมคุณอยู่นะคะ ดูสีหน้าเขานะคะ เขาชื่นชมเวลาเขาส่องคุณแล้วมีความสุขนะคะ แต่เขาอาจจะไม่ได้แสดงความรู้สึกให้คุณได้รู้นะคะ อาจจะไม่ได้กดไลค์นะคะ หรือว่าคอมเมนต์ใดๆนะคะ แค่แอบมามองแอบมาส่องนะคะ เขามองว่าคุณเป็น The Empress นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายนะ คุณคือคนที่สมบูรณ์ คุณคือคนที่ดูดี คุณคือคนที่เก่งในสายตาเขา หรือว่าคุณคือคนที่อยู่ในหัวใจในสายตาเขานะคะ ค่ะมาดูกันนะคะ แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณอีกนะคะ เขามองว่า คุณคือคนที่รักและดูแลตัวเองนะคะ Queen of Pentacles นะคะ เขาก็แอบมองคุณอยู่ดูคุณอยู่นะคะ เขาก็เป็น King of Pentacles ด้วยเช่นกันนะคะ คุณมีความเป็น soulmate กันนะคะ คือมีความเป็นคู่กันนะคะ แต่ว่าคู่ก็มีหลายกรณีนะคะ เป็น คู่บุญ คู่สร้างคู่สม คู่เวรกรรม คู่คามิกได้นะคะ ก็แล้วแต่บุคคลนะคะ ว่าจะเป็นคู่แบบไหนนะคะ คุณอาจจะเป็นเพื่อนกันนะคะ ในสมัยเด็ก สมัยประถมมัธยมได้นะคะ หรือว่าผู้ร่วมงานได้นะคะ คุณอาจจะเจอกันในงานปาร์ตี้ งานสังสรรค์ได้นะคะ เขาคิดถึงคุณนะคะ Six of Cups นะคะ คุณอาจจะเป็นอดีตแฟนเก่าได้นะคะ มีความทรงจำดีๆร่วมกัน หรือว่าเป็นรักต่างวัยได้นะคะ เขาและคุณอาจจะมีการปิดกั้นความรู้สึกกันนะคะ หรือว่าเขาอาจจะ ต่อต้านความรู้สึกของตัวเองอยู่นะคะ ในตอนนี้ เจ็ดไม้นะคะ มาดูบอสซ่าอยากบอกอะไรนะคะ ท่วงทำนอง รักในสิ่งที่ทำ จุดอิ่มตัว สร้างรากฐาน ทศกัณฐ์ เหมือนว่าคุณนะคะ หรือเขานะคะ คนใดคนหนึ่งอาจจะเป็นนักดนตรีได้นะคะ หรือเป็นนักร้องนะคะ มีพรสวรรค์ด้านดนตรีนะคะ ร้องเพลง ชอบร้องเพลง ชอบเล่นดนตรี หรือว่าเป็น ศิลปินได้นะคะ แล้วก็มีคนใดคนหนึ่งนะคะ ที่ชอบทำอาหารนะคะ อาจจะทำขนมนะคะ หรือว่าเป็นเชฟได้นะคะ รักในสิ่งที่ทำนะคะ คุณและเขาอาจจะมีการห่างเหินกันไป หรือว่าเงียบหายกันไปนะคะ จุดอิ่มตัวนะคะ แยกย้ายกันไป ยื่นซองขาวกันไปนะคะ ในอดีต เขาอาจจะมองคุณนะคะ ในตอนนี้ว่าคุณเป็นคนที่ขยันนะคะ ทศกัณฐ์นะคะ ทำอะไรหลายๆอย่างในคราวเดียวกันนะคะ มีงานหลายอย่างที่คุณต้องรับผิดชอบนะคะ แล้วคุณก็อาจจะไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินนะคะ สร้างรากฐานของคุณอยู่นะคะ เขาอาจจะส่องคุณแล้วเขาก็เห็นข้อมูลคุณอะไรประมาณนี้นะคะ มาดูพันตาอยากบอกอะไรนะคะ ประทานพร ไม่รับฟัง ภาคภูมิใจ เตรียมตัว สองจิตสองใจ เหมือนว่าตอนนี้นะคะเขา เขากำลังตัดสินใจนะคะคิดที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะในรูปนี้มีการตัดสินใจนะอาจจะต้องมีการเลือกนะคะถ้าในเรื่องความสัมพันธ์ถ้าเป็นบุคคลที่สามอะไรก็ได้นะคะเขาอาจจะคิดอยู่นะคะว่าเขาจะเลือกใครนะคะ เขากำลังเตรียมตัวกับตัวเองนะคะว่าจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นะคะ เขาแอบส่องแอบสืบคุณเขาก็รู้สึกภาคภูมิใจนะคะว่าเมื่อเวลาเขาส่องคุณเขาก็รู้สึกภูมิใจในสิ่งที่คุณเป็นนะคะ แต่เขากลัวนะคะว่าหากเขามาอธิบายอะไรให้คุณฟังแล้วนะคะคุณอาจจะไม่รับฟังเขานะคะเขาเลยต้องขอพรนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือว่าองค์พระพิฆเนศนะคะในบางท่าน แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณอีกนะคะ ความรู้สึกของเขานะคะ เหมือนว่า คุณคือคนที่ ถูกใจคนที่เขารักนะคะเพราะว่ากระเป๋ามีมากมายนะคะแต่ว่าเขาเลือกกระเป๋าใบนี้นะคะนั่นก็คือคุณคุณคือคนที่เขารักนะคะแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะเลือกนะคะมาเป็นคู่ครองนะคะ แต่เหมือนว่าคุณและเขาตอนนี้ต่างคนต่างอยู่นะคะอยู่เหมือนกับโดนพัดพรากนะคะคุณอยู่อีกที่เขาอยู่อีกที่นะคะเขาคิดถึงคุณนะคะ เหมือน พ่อแม่ลูกนี้นะคะ เหมือน อยู่ เหมือนไม่ได้เจอกันมานานนะคะแล้วก็รู้สึกคิดถึงนะคะน้ำตาไหลนะคะเขาก็รู้สึกเช่นนั้นนะคะ เขารู้สึกว่าเวลาเขาแอบส่องคุณแอบดูคุณและเห็นคุณมีความสุขนะคะเขาก็พลอยมีความสุขแล้วก็ยินดีกับสิ่งที่คุณเป็นนะคะเพราะว่าเขารักคุณนะคะ มันดู Oracle นะคะอยากบอกอะไร ไพ่บอกว่านะคะขอให้คุณเชื่อมั่นและศรัทธานะคะในความรู้สึกของคุณเองนะคะว่าคุณจะได้เจอความรักดีๆสิ่งดีๆนะคะขอให้คุณปล่อยวางกับเรื่องราวในอดีตทั้งหมดนะคะอย่าไปกังวลอย่าไปคิดมากนะคะแล้วก็ให้ศรัทธาในความรักความรู้สึกของคุณนะคะ ถ้าคนคนนี้นะคะไม่ใช่คู่ของคุณนะคะคุณจะเจอคนที่ดีกว่านะคะคนที่เป็นคนที่มีศีลบารมีเสมือนกันกับคุณนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเขาใช่คู่ของคุณนะคะ สักวันเขาก็จะกลับมานะคะแต่ขอให้คุณอย่าหมดศรัทธานะคะว่าคุณจะได้เจอความรักดีๆนะคะคุณคู่ควรกับสิ่งที่มีค่าคุณคู่ควรกับคนที่ดีนะคะขอให้คุณเชื่อมั่นกับพลังบวกตรงนี้นะคะแล้วก็อีกไม่กี่สัปดาห์หลังจากนี้ไปนะคะคุณก็จะได้รับคำตอบนะคะจากความเชื่อมั่นและศรัทธาของคุณนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะหากใครเพิ่งผ่านมาฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ